คุณผู้ชมได้เห็นได้ฟังไปแล้วด้วยตัวเองนะครับและทั้งหมดนี้เป็นข้อกฎหมายไม่ได้บอกว่าเราไป กระทืบเราไปซ้ำเราไปนู่นนี่ไม่ใช่ข้อกฎหมายล้วนๆ
เพื่อเล่าเล่าให้ฟังเพื่อประกอบเป็นความรู้
อืม
ว่าศาลท่านตัดสินเนี่ยท่านไล่ ไต่สวนยังไง
อืม
และตัดสินมาอย่างนี้ตามหลักฐานของคุณ
ฮะ
ความผิดจะเกิดขึ้นนี่เดี๋ยวมีคณะหนึ่งปปชเขาจะไปจัดการทำ
คุณแพทองธาร
ครับ
มีนักข่าวไปถามแต่แต่แต่เพื่อความยุติธรรมตอนแกมาเป็นนายกเนี่ยพ่อแกก็ออกมาแล้วด้วยนะอาจจะเกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ไปบอกว่าพ่อป่วยจริงแล้วผลการพิพากษาออกมางี้มีสิทธิ์จะโดนไหม
ใช่ใช่ เอ่อ ผมดูนะห้าสิบห้าสิบเจตนาเขา แต่ที่หนักที่สุดคือไปพูดในสภา
โอ้ใช่แกไปพูดในสภานี่
อันนี้อันนี้จะเป็นหลักฐานหนักไอ้ตรงนี้ต้องพิจารณาให้หนัก
อ่า ฮะ
ถ้าจะพูดไปแล้ว ดิฉันในฐานะเป็นนายก ฉันจะพูดความจริงให้ฟังก็บอกว่าให้รอฟังแพทย์ ถ้าแพทย์บอกว่า ป่วยไม่ไม่ป่วยก็ต้องเชื่อแพทย์ แต่นี่แพทย์บอกว่าไม่ป่วยคุณไปตอบว่า
ป่วย
พ่อคุณเนี่ย ป่วยมันตรงกันข้ามกับที่คุณไปตอบในสภา
อืม อืมอืม
สองก็คือคุณไปพูดบอกว่า พูดไปพวกคุณก็ไม่เชื่อ ก็ยืนยันว่าพ่อป่วย แล้วก็มีอาการหนักก็ต้องผ่าตัดอย่างงู้นอย่างนี้อะไรทั้งหมด
อืมอืม
ภาพก็ปรากฏอยู่ด้วยในหนังสือพิมพ์ ภาพปรากฏเข็นรถไปผ่าตัด
อืมอืม
ว่าวิกฤต ว่าจะโชว์อะไรก็แล้วแต่ ต้องไปดูว่าข้อเท็จจริงของคุณแพรในฐานะลูก และเป็นคนที่มีสิทธิ์เข้าเยี่ยม
ครับ
ถ้าคุณไม่เคยเข้าเยี่ยมเลยเนี่ย ผิดปกติ เจตนาคุณ กำลังร่วมมือกันกับพ่อคุณเลยตอนนี้
อ๋ออ่าเพราะคุณเป็นลูกนะอย่าลืมขาหนึ่งคุณเป็นลูก
แล้วคุณ อันนี้คุณคนคนคนนอกก็ห้ามไปเยี่ยมด้วยนะ
ครับ
แล้วพวกคุณเป็นลูก
อืม
ปรากฏว่าพวกคุณไม่เคยไปเยี่ยมพ่อคุณป่วยวิกฤตเลย
ฮะ ฮะ
นอนอาการแย่นอนถึงขนาดร้อยแปดสิบวัน เพราะมันต้องมีหลักฐานด้วยเวลาไปเยี่ยม
เอาแต่กล้องเสียไงกล้องเสียคุณชาญชัยไม่รู้หรอกกล้องเสียหมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรตอนนี้เจ้าหน้าที่มันบอกว่าใครมาเยี่ยมมันต้องเซ็นหมดไอ้ไอ้ไอ้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยมันต้องให้เซ็นแล้วมันต้องต้องรายงานด้วย
ฮะ ฮะฮะ
ถ้าคุณจะไปทำหลักฐานเท็จตอนนี้ก็จะไล่เลยสองคนปปชจะมาเรียกมาต่อถ้ามีคนร้องไปนะสมมติว่าร้องไปนะครับหลักฐานจะครบไม่ครบไม่รู้ปปชเชิญคุณ แพทองธารมาเชิญแพทองธานอะไรแล้วแต่
อ่า
บรรดาแพทองทั้งหลายมาเนี่ยมา เฮ้ยคุณเป็นลูกคุณเยี่ยมเขารายงานว่าคุณไปเยี่ยมเยี่ยมยังไง
เออ
ป่วยยังไง
วันไหน
วันไหนพ่อใส่เสื้อสีอะไรเดินได้ไม่ได้นอนอยู่โรงพยาบาลนอนอยู่เตียงหรือนั่งข้างล่าง แต่นี้ตอบไปยังไงอ่ะคุณก็
อึกอักทีทีเนี้ย
ถ้าคุณตอบไปตอบมาตอบเจ้าหน้าที่เท็จโดนข้อหาให้การเท็จอีกไปกันใหญ่เลยแต่นี้
โอ้โห อ่ะ
เรื่อง
อันนี้คือแพทองธาร ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวแต่คนหนึ่งที่คนงงมากว่าเอ้าก็เขาเคยเป็นรัฐมนตรีจริงแต่เขาก่อนหน้าที่จะเกิดคดีนี่แล้วเขาจะมีส่วนด้วยเหรอสมศักดิ์เทพสุทิน
เขาไปออกกฎหมายเนี่ยมันไปขัดกับ บทบัญญัติของกฎหมายเอง
เอาแล้วเขาสมมุตินะถ้าผมผมเป็นคุณสมศักดิ์นะไม่ได้แทรกนะเฮ้ยผมไม่รู้ก็มันจะเกิดได้ยังไงผมออกมาตั้งแต่ก่อนแล้วอะคุณจะมาว่าผมได้ไง
ไม่ได้ มาตราหกเขียนเอาไว้กฎหมายฉบับนี้มันเขียนเอาไว้ว่ามาตราหกเนี่ยถ้าคุณจะไปออกไอ้กฎกระทรวงมาตราห้าสิบห้า เอานักโทษออกไปนอกเรือนจำ ห้ามไปขัดต่อวิอาญามาตราหก คุณอยู่ในมาตราเจ็ดมีอำนาจออกกฎกระทรวง คุณเป็นคนลงนาม ออกมาตราห้าสิบห้า ให้เขาออกไปนอกเรือนจำ
อ่า
สองโรค สองโรคเอาไปรักษาโรงพยาบาล โดยที่ถือว่าเป็นการ ถือว่าเป็นการจำคุก
อืม
แต่มันไปขัดกับวิอาญาว่าถ้าคุณจะออกไปเกี่ยวกับเรื่อง มาตราหกคืออย่างนี้ ห้ามมิให้ออกกฎกระทรวงใดระเบียบและกฎกระทรวงระเบียบและกฎกระทรวงใด ไปขัดกับวิอาญาในกรณีนำนักโทษออกไปนอกเรือนจำไปรักษา กรณีไปรักษานะไม่จะไปห้ามคุณว่าให้จะเอานักโทษออกไปรักไปล้างส้วมไปไปล้างท่อไปล้างอะไรพวกนี้ไปทำงานข้างนอกไม่ได้ห้าม
อืมอืม
คุณจะเอาไปทำนู่นตัดหญ้าอะไรนี่เขาไม่ได้ห้ามคุณบริหารทำไปแต่เฉพาะเรื่องย้ายนักโทษออกจากเรือนจำ เป็นอำนาจตามวิอาญาคือต้องผ่านแพทย์ไอ้ต้องผ่านศาลก่อนต้องขออนุญาตศาลก่อน
โอ้อ่ะ
ตอนนี้คุณไปออกกฎหมายตัวนี้ โดยใช้อำนาจฝ่ายบริหารไปก้าวล่วง ฝ่าย ตุลาการ ไปขัดต่อวิอาญาที่ตัวคุณออกเองกระทรวงคุณออกเองแต่คุณไปกลับไม่ไปคำนึงถึงไอ้ตรงนี้ใช้อำนาจฝ่ายเดียวโดยพลการ
อืม เออ
คุณฝ่าฝืนหรือเปล่า คุณไปเซ็นนะคุณฝ่าฝืนกฎหมายไหม
อ๋อ ภาษาเขาเรียกประมาทเลินเล่อหรือเปล่าอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ใช่ประมาทนะอันนี้คุณต้องรู้อยู่แล้วก็ห้ามแล้วคุณไปเซ็นได้ยังไง
เออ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 
ถ้าคุณเซ็นไปเนี่ยแล้วมันเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมาแล้วศาลตัดสินว่ามันผิดเนี้ยมันก็จะกลับย้อนมาหาว่าไอ้ต้นเหตุที่ทุกคนไปอ้างบอกว่าเนี่ย
พรบราชไอ้
ไม่เคยใช้วิอาญาเลยใช้ไอ้ฉบับนี้มาตราห้าสิบห้าที่คุณสมศักดิ์เซ็นเนี่ยอ้าวทำไมคุณสมศักดิ์คือต้นทางเลยตอนนี้
กฎกระทรวงกฎกระทรวงอ่าอ่าอ่า โอ
ตอนนี้สม้ศักดิ์ก็เลยกลายมาเป็นประเด็นว่าจะต้องเอาคุณสมศักดิ์เข้าไปเป็นจำเลยในคดีนี้ได้หรือไม่
อืม
คำว่าได้หรือไม่นะครับเขาก็จะผิดไม่ผิดไม่รู้ สองก็คือการออกไปเซ็นอันเนี้ยมันมีคณะกรรมการรองรับ คุณสมศักดิ์ก็จะต้องยอมรับว่าคณะกรรมการก็เซ็นออกมาเนี่ยโอเคดังนั้นมีเมียคุณภูมิธรรมเป็นคณะกรรมการด้วยหนึ่งในแปดคน ผมเห็นผมมีรายชื่อผมตรวจสอบก่อนหมดแล้วก็จะยื่น ทั้งหมดเนี่ยต้องต้องถูกสอบสวนอีกทีส่งให้ปปชสอบสวนใหม่หมดว่า ไปออกเนี่ยเป็นไงศาลท่านจะไม่ได้แตะเรื่องนี้ ต้องต้องพูดกันก่อนนะเรื่องที่ผมกำลังเราพูดอยู่เนี่ยศาลไม่แตะเลยนะแต่ผมจะตั้งเรื่องนี้ให้ปปชไปสอบสวนว่าการออกไปตากฎหมายเนี่ยไม่ชอบเนี่ยขัดต่อกฎหมายขอให้เกิดเป็นต้นเหตุ
อ่า ยังนะอ่า
และเจ้าหน้าที่อ้างว่าใช้แต่กฎหมายราชทัณฑ์ปีหกสามไอ้นี่ก็ยิ่งผิดใหญ่เลย ราชทัณฑ์ปีหกสามเนี่ยมันเพิ่งเกิดเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
หกศูนย์ หกสาม
อืม
ไม่กี่ปีนี้เองแต่กรมราชทัณฑ์เนี่ยเกิดขึ้นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า วิอาญาเกิดขึ้นสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขาบอกไม่เคยใช้
อ
เฮ้ย ไอ้นี่คุณคุณตอบอย่างนี้ศาลนี่ศาลก็งงไปด้วยสิ
ื ม เออเออเออ
ถามว่ารู้ไหมว่ากฎหมายวิอาญาเนี่ยได้ใช้ไหมผมไม่เคยใช้ ใช้แต่กฎหมายใหม่อันนี้เท่านั้น
บ้าแล้วเกือบร้อยปีที่ผ่านมาแล้ว
แล้วที่มันตอนนี้ไอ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 ้กรมไอ้ไอ้กรมคุกเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอยู่กับ อยู่กระทรวงมหาดไทยนะ
ฮะ
ตั้งแต่สองสี่เจ็ดสี่เก้า
อ่า
แล้วเพิ่งมาย้ายออกมาอยู่ที่กระทรวงยุติธรรม
ฮะ
พวกนี้ก็ยังเป็นอธิบดีอยู่และอธิบดีอย่างที่เราเคยให้ดู
ฮะ
ก็มีเรื่องสองสี่สองสี่หก
อืม
ศาลจันทบุรีสั่งให้เอานักโทษผู้หญิงคนหนึ่งออกไปนอกเรือนจำไอ้ตอนนี้บอกว่าเอ้ยผมยังหาสถานที่ไม่ได้เกรงว่าจะขัดอำนาจศาลก็ทำไปถึงศาลแต่วันที่เวลาอาจารย์ทักษิณออกไปไม่แจ้งศาลอีก
อ่า เออ เนี่ยคุณชาญชัยมาเล่าเรื่องเนี้ยผมจำได้เลยจันทบุรีนี่แหละ
มันมัน อันนี้ก็อยู่ที่ผมอันนี้อันนี้ผมก็ส่งให้ศาล
อ่า
ผมก็ส่งให้ศาลว่าท่านอำนาจของท่านแล้วท่านไม่ตัดสินเรื่องลองดูซิว่ามันจะมันจะไปยังไงกันล่ะตอนนี้เอาตอนนี้
อืม ฮะ อ่ะ
มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นด้วย อันนี้คุณสมศักดิ์นะและที่หนักที่สุดนะ
ยังมีอีกเหรอครับ
กฎหมายของ กฎหมายเนี่ยราชทัณฑ์เนี่ยเขียนเอาไว้ในมาตราหกอย่างที่หยิบอันนี้อยู่ในอันนี้ส่งให้ศาลในศาลท่านไม่ท่านไม่ได้ถามอันนี้จะส่งให้กับปปชก็
อ่า
กรมราชทัณฑ์อาจดำเนินการให้มีมาตรการบังคับโทษด้วยวิธีอื่นนอกจากการคุมขังหรือคุมขังเรือนจำแต่มาตรการดังกล่าวต้องไม่ขัดต่อวิทยาในกรณีเรื่องของนำนักโทษที่ออกไปรักษาตัว
โอ้โหอันนี้ชัดเลย
ห้ามไม่ให้ทำไปออกระเบียบขัด รัฐมนตรียุติธรรมสามารถออกพระราชบัญญัตินี้ได้โดยมีอำนาจตามกระทรวงที่ปฏิบัติตามพรบนี้แต่คุณไปขัดมาตราหกเท่ากับ กฎหมายราชทัณฑ์อยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายวิอาญาอีกชั้นหนึ่ง
อืมแต่นี่คุณไปออก
ศักดิ์ของกฎหมายวิอาญาใหญ่กว่า
อ่า
แล้วใครเป็นคนตรา
อ่า
กระทรวงยุติธรรม
ครับ
สมัยในคุณในสมศักดิ์ เซ็นด้วย
อืม
แล้วมันก็จะมีรายละเอียดที่สมัยคุณสมัครสุนทรเวช ไปแก้กฎหมายตามที่ทาง ทาง เขาเรียกอะไรสิทธิมนุษยชนเขาขอให้แก้เพื่อจะช่วยผู้ผู้ต้องขังป่วยแล้วก็สมเด็จ
อืมอืมอืม
องค์พระองค์เจ้าพระชระท่านขอให้ให้ช่วยนักโทษที่ก็ป่วยอะไรพวกนี้
อืม ฮะฮะ ครับ
ก็เลยไปแก้เพื่อจะอำนวยความสะดวก ในนั้นเขาเราเขียนไปเลยว่ามาตราแปดสิบเก้าฝากขังจะออกไปก็ออกไปแต่ต้องแจ้งศาลทราบ
อ่าอ่า
นักโทษที่ตัดสินเด็ดขาดแล้วถ้าจะย้ายเรือนจำจากเรือนจำนี้ไปเรือนจำนี้ก็ไปแจ้งศาลทราบ
ครับ
โดยเร็ว จะทุเลาโทษสี่เรื่องเนี่ยศาลสั่งไปแล้วห้ามเอาจำคุกหนึ่งถ้าเกิดจะบ้าเป็นโรคบ้าไปอยู่คนอื่นแล้วกวนเดี๋ยวดีไม่ดีก็วุ่นวายไปหมดสองถ้าเกิดรักษาถ้าอยู่จำคุกอยู่แล้วจะต้องถึงแก่ชีวิต
อืม ตายอืม
จะตายเนี่ยต้องเอาออกไปเลยห้ามไปขังแล้วไปทุเลาโทษก็คือไปรักษาแต่ไม่นับ
ไม่นับวันจำขังอืม
ไม่นับมันเป็นการจำขังจำคุกตอนที่สามผู้หญิงตั้งครรภ์อยู่ ก็ตั้งครรภ์สามเดือนให้ไปคลอดนะแล้วก็ไปรักษาไปไปเลี้ยงลูกอย่าเอาลูกมาเลี้ยงอยู่ในเรือนจำมันจะเสียก็อันนี้ก็ทำไว้อยู่สี่เรื่องนี้อยู่ในอำนาจศาล
อืม อืม
เอ่อสามมาตรานี้อยู่ในอำนาจศาล โดยกระทรวงยุติธรรมไปแก้ ให้กรมราชทัณฑ์ต้องปฏิบัติ
อืม
และคุณสมคุณสมศักดิ์ก็เป็นคนมารับช่วงต่อ เป็นรัฐมนตรีแล้วคุณก็ไปขัดกับกฎหมายที่คุณไปแก้เองอีกแล้วคุณก็ไปแก้ขัดไปตัวกฎหมายที่คุณใช้ไอ้มาตราเจ็ดไอ้ไอ้มาตราห้าสิบห้านี่อีก
อืม เออ
เละ
เข้าใจละ
เห็นไหมฮะเห็นภาพเลยนะ
อ่า คือคุณผู้ชมที่ผมถามมาเพื่อให้ความละเอียดเพราะคุณชาญชัยเนี่ยได้รับคำชมนะครับอาจารย์เจตโทนะวันนี้ก็มาชมว่าคุณชาญชัยเนี่ยทำการบ้านมันหนักมาก
<laughs> ผมอ่าน
เอาเอาเอาสั้นๆตรงนี้ก่อนหนักและเหนื่อยมากไหมสำหรับกรณีชั้นสิบสี่
ก็ก็ต้องหลายคนช่วยกันนะไม่ผมผมผมอันนี้รับรับรับว่า เป็นความ เป็นความสุขของเป็นความสำเร็จของประชาชน
ฮะ
เราเราพยายามเรียกร้องความยุติธรรม
อืม
คืนมาก็เลยต้องทำการบ้านให้หนักเพราะว่าเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่หนึ่งคุณทักษิณเป็นคนที่มี
เขามีชื่อเสียงเขามี
เป็นเป็นท็อปของประเทศมีอิทธิพลมีเป็นนายพ่อนายกแล้วเคยเป็นอดีตนายกเพราะฉะนั้นเราจะไปกล่าวโทษอะไรเขาเนี่ยถ้ามันไม่แม่นไม่ถูกต้อง
อ่า
มันไม่ได้
เขาเอาเรากลับตายเลย
ผิดคำเดียวก็ไม่ได้เขาเขาเล่นงานคุณ
<laughs> อ่า อ่า
ไม่ใช่ว่าเขาไปปล่อยให้คุณชกอย่างเดียวได้หรือเล่นงานก็ได้ประการที่สองเขาอิทธิพลทั้งเงินทั้งอะไรครบเครื่องหมด
อืม
เพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยพวกเรา ต้องละเอียดรอบคอบแต่อะไรเหนืออื่นสิ่งใดคือทั้งหมด ต้องอยู่พื้นฐานของความเป็นจริง
ต้องถูกต้องก่อน
แล้วเอาความถูกต้องก่อนถ้าไม่ถูกต้องอย่าไปยุ่ง
ฮะ
แล้วอย่าไปกลั่นแกล้งใครเขาไม่ได้เขาไม่ยอมคุณหรอก
อืม
แล้วมันไม่ใช่เรื่องง่าย สองก็คือคุณจะไปวิ่งเต้นอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าคุณไม่ได้ใหญ่โต ทั้งหมดเรื่องนี้ไม่มีเบื้องหลังเลย ผมเรียนเลยนะครับต่อหน้าพี่น้องประชาชนเลย ทำด้วยความ มันอะไรกันวะขออนุญาตใช้คำพูดกันนี้นะ
เข้าใจคือเราอะไม่มีอำนาจราชศักดิ์จะไปกลั่นแกล้งเขาหรอก
มันมันแล้วก็ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวอยู่เบื้องหลังอะไรเลย
ฮะ ทีนี้สามนาทีสุดท้ายจริงๆมันอยากจะขยายแปดชั่วโมงแต่คุณชาญชัยตอบเองเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยทำงานหนักเพราะเขาใหญ่อิทธิพลก็เยอะเป็นพ่อนายกมีชื่อเสียงมีนู่นมีนี่ถ้าพลาดนิดเดียว ท่านไม่มีอะไรผิดพลาด นับจนถึงวันเสาร์เนี่ยคุณทักษิณอยู่ในคุกมาแล้วสี่คืน
ครับ
ไหนๆเขาก็ติดคุกแล้วหนึ่งปี เลิกแล้วต่อกันจบกันเถอะซูเอียเลยไม่มีอะไรต่อไปอีกแล้วคิดว่าจะมีแบบนี้ไหมเนี่ยสามนาทีสุดท้าย
ไม่มีทางเป็นไปได้เพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของประเทศ ผมแม้แต่เวลาพูดเรื่องพวกนี้ผมต้องระมัดระวังมาก มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวผม ผมไม่ได้มีอะไรกับคุณทักษิณ ที่จะไปสูเอียกันได้ท
คือี่เราไม่ได้โกรธแค้นเป็นการส่วนตัว
จะไป ไม่ได้มีเรื่องไม่ได้เจอกันเลยไม่ได้คุยเลยเลยแล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรบาดหมางกันเลยแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศเป็นเรื่องของขบวนการยุติธรรมที่พังทลาย ใครเขาไม่เชื่อถือประเทศไทยว่าเฮ้ย ถ้าคุณอยากจะได้อะไรคุณต้องมาหาคนนี้เฮ้ยคุณต้องการที่จะใช้อิทธิพลเฮ้ยคุณต้องการจะผูกขาดในคุณหาคนนี้มันวุ่นวายกันไปหมดเลยบ้านเมืองการเมืองก็เละเทะหมดขึ้นอยู่คนเดียวไปไหนนักโทษคนนี้ทำผิดทุจริต เดินไปไหนผู้ว่าราชการจังหวัดต้องมานั่งยกมือไหว้ ไอ้รัฐมนตรีทั้งหลายนี่มาขี้ข้าทั้งหลายมันไม่ได้ยกมือไหว้พาให้คนดีๆทั้งหมดมานั่งยกมือไหว้ตามเฮ้ยไอ้นี่คุณเป็นโจรเปล่าวะเนี่ย ในความรู้สึกของเราคิดอย่างนี้นะไม่ใช่หมายความว่าอะไรสิมันมันเป็นสังคมอะไรกันวะเนี่ย มันไม่มีคุณธรรมเลย มันไม่มีความถูกต้องเลย แล้วแล้วเราจะอยู่กันยังไงประเทศไทยสอง คุณคุณถูกคุณมาสารภาพว่าคุณยอมผิดยอมรับว่าคุณทำผิดแล้วศาลก็ตัดสินแล้วก็ยอมติดคุกแต่คุณไม่ติดคุกจริงแล้วคุณก็ไปกราบบังคมทูลถวาย ท่านก็โปรดเกล้าช่วยมาด้วยแล้ว ซึ่งถือว่ายิ่งใหญ่มากในการลดโทษให้คุณโดยให้ไปติดไปติดคุกตามคำพิพากษาเดิมเนี่ยอีกหนึ่งปี คุณก็ไม่ยอมติดอีก ไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำลาย ขบวนการประเทศไทย ถ้าไม่ไม่ไม่ลุกขึ้นมาสู้ให้มันขาดเลยนะ เอาไงเอากันนะงานเนี้ย คือไม่ได้สู้เพื่อตัวเราเองนะ ทุกเรื่องมันเป็นเรื่องของส่วนรวม เพราะฉะนั้นถ้าจะมาถามว่าเรื่องซัวเอียมา เขาเอาเงินมาให้ผมพันล้านหมื่นล้านผมก็บอกเขาไม่กล้ามาคุยกับผมหรอก เขารู้นิสัยสันดานพวกเราดี สองก็คือผมเคยพูดแล้ว คุณทักษิณคุณแพ้ผมแน่ ผมมีอยู่สามเรื่องที่คุณไม่ยุ่งกับพวกคุณ ลาภ ยศสรรเสริญ ทั้งหมดผมไม่เกี่ยวข้องแต่ผมจะสู้ในฐานะประชาชนคนไทย และจะบอกให้คนไทยขึ้นมาสู้กับสิ่งที่ถูกต้องด้วย เพราะยังมีเรื่องนี้อีกหลายคนที่ทำให้บ้านเมืองเสียหาย
อืม
กรณีนี้คือกรณีที่วันนั้นเราพูดกันวันที่วันแรกเลยที่ศาลรับ
จำนำข้าว
ยังมีกรณีตัวอย่างที่ผมรอว่าศาลตัดสินก่อนเมื่อศาลวางแนวทางยังไงจะเล่นงานเรื่องเอาเอ่ยชื่อเลยเสี่ยเปียง
อืม
ไอ้นี่ไอ้นี่ โกงมหาศาลเลยอยู่ในอยู่ในเรือนจำติดคุกเป็นร้อยปีวันนี้จะหลุดแล้ว
ฮะ
ไอ้อย่างเงี้ย เออประเทศไม่ชิบหายโทษทีนะ มันไม่ชิบหายวายวอดก็ไอ้พวกป้าบ้าพวกนี้ได้ยัง
ครับอืม
ไอ้นี่คือสิ่งที่ผมต้องบอกให้ประชาชนว่า ท่านอย่ามาปล่อยให้ผมสู้อย่างนี้นะผมต้องขอขอร้องท่านนะ ท่านต้องรวมกันออกมาสู้เป็นพลังแผ่นดินที่จะเป็นกำแพงเหล็กป้องกันไม่ให้คนชั่วมันเกิดขึ้น
อืม
แล้วอย่าให้มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ไม่งั้นบ้านเมืองมันเจริญต่อไม่ได้เราก็อยู่ไม่เป็นสุขแล้วมันจะกลายมามีแต่มาเฟีย
ครับ
มาเป็นรัฐมนตรีแล้วก็เอาเงินไปซื้อเสียงซื้อเสียงกลับมายกมือในสภาในสภากลายมีอำนาจแล้วก็จะทำอะไรทุกอย่างได้ ระบบพวกนี้ต้องขอเปลี่ยนแปลงคือต้องมีเลือกตั้งก็เลือกตั้งแต่ระบบทั้งหมดจะต้องถูกสั่งสั่งสอนต้องมีการเปลี่ยนแปลงกติกาใหม่ของประเทศให้ดี
ครับเอาละครับคุณผู้ชม <laughs> จริงๆอยากได้เวลาเยอะนะแต่นี่แหละ ผมว่าสมควรละทั้งเบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ด้วยความที่บอกว่าผมจะสู้เพื่อกระบวนการยุติธรรมและเพื่อประเทศชาติวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วกลับมาพบกับ Top News Talk ได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์กับแขกรับเชิญแบบนี้ครับวันนี้ผมและคุณชาญชัยอิสระเสนาลักษณ์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ